อ่า โอเค วันนี้มาดูกีตาร์หนึ่งตัวนะ ตัวเท่ๆที่ผมเล่นอยู่นะ ชื่อว่า Bluebell นะครับ Bluebell ดับเบิลยู สามห้าศูนย์ นะครับ มันเท่มากนะ อ่า ตัวนี้ก็ทรงมันแบบนี้แหละ เป็นไม้หน้าแท้นะครับ Solid Spruce นะครับ หนามาก น้ำหนักดีมากนะครับ นี่ครับ inlay เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ คือมันเป็นทรงเท่อะอ่า ผม ผมชอบนะครับตัวนี้ แต่ผมมาไปจะไปซื้อตัวที่มันสูงกว่านี้มาครับ ซึ่งหายากอยู่เหมือนกัน นะครับ ลูกบิดก็จะเป็นตาว่า Bluebell ด้วยนะครับ อันนี้ความพิเศษผมชอบกีตาร์อย่างที่บอกชอบกีตาร์ที่มัน ลูกบิด เป็นแบรนด์เดียวกับชื่อกีตาร์อะไรเงี้ย อืม สภาพก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่ารอบข้างมันจะเป็นแบบว่า อ่า binding มันจะเป็นแตกๆแบบเก่าวินเทจเงี้ย อ่า ดูวินเทจจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้ามันจะเป็น สีขอบมันจะเป็นแบบว่าโทนแบบเนี้ย มันให้ความรู้สึกวินเทจมากนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมี ตำหนิอยู่นะครับ เนี่ยตรงท้ายมันน่าจะโดนกระแทกมาหรืออะไรมา หรือไม่ก็กรอบแตกจนหายไปนะครับ แล้วก็มี ไม้หน้าเนี่ยมันจะมีรอยรอยแตกอยู่ อืม แต่ว่าเขาก็เก็บมาแล้วแหละ มันไม่ได้มีอะไรนะครับ ชิ้นส่วนมันยังครบ มันน่าจะแตก ไม่รู้ว่าแตกถึงไม่ถึงยังไงไม่รู้นะ อ่า แต่ผมก็เล่นอยู่ตัวนี้ เล่นมานานแล้วแหละ แล้วผมก็ชอบทรงแบบนี้นะ คิดว่าจะไปเอาตัวที่มันสูงกว่านี้มา มาเล่นประมาณนั้น เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เออไม่รู้ตั้งไว้ดีเปล่า อ่า แต่ให้ดูเนื้อตัวนะ ผมว่า ตอนถ่ายรูปอ่ะ มันจะดูไม่ค่อยสวยนะสำหรับอันเนี้ย ตอนผมซื้อมาเหมือนกัน ผมคิดว่ามันไม่น่าจะสวยขนาดนี้ แต่พอเจอตัวจริงแล้วผมว่ามันดูดีมากๆเลยนะครับ อืม อันนี้ผมเล่นอยู่พักใหญ่ละ แล้วผมชอบมาก ชอบกีตาร์ที่มีน้ำหนัก น้ำหนักเยอะๆอะไรเงี้ย ตัวนี้น้ำหนักดีมากนะครับ อ่า ไม้หน้ามันหนามากๆ กะว่าจะเล่นให้มันเก่าแบบ ผุพังไปเลยเงี้ย มันไม่เก่าสักทีนะ เล่นยังไงก็ไม่เก่านะ เออ มันต้องเล่นหนักกว่านี้นะครับ พวกคอพวกอะไรนี่ยังอยู่ในสภาพที่โอเคเลย อ่า มันจะมีข้ออันนึงว่าแบบว่า ความรู้สึกของไม้ที่มันเป็นไม้หน้าแท้ที่มันหนาๆเนาะ มันจะให้ความนุ่มที่มันมากกว่า เออ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ รู้สึกว่ามันเป็นความนุ่มที่มากกว่า แต่ความสว่างใสมันมีแหละ แต่ว่า มันจะมีความนุ่มหรือ เป็นความรู้สึกนุ่มๆอ่ะ ที่มันไม่แสบหูไม่อะไรเงี้ย อืม ที่ดีมากๆ โอเค ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้ อ่าถึงว่าก็น่าจะราคาไม่สูงหรอก แต่ว่าถ้าเกิดมันยังอยู่ผมก็ น่าจะเก็บไว้นั่นแหละ แต่ทีนี้มันจะได้รุ่นพี่มันมาไง คิดว่ารุ่นพี่มันมาแล้วตัวนี้คงไม่น่าจะได้จับละ โอเค ใครสนใจก็ลองเข้ามาลองเล่นดูนะครับ อืม ไม่ได้มีรอยหนักหนาอะไรที่มันดูไอ้นี่หรอกมัน จะเรียกว่ายังไง ก็มาดูเองแหละ <laughs> แต่มันมีอะตรงนี้มีมีมันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวผมถ่ายรูปลงให้ดูนะครับ แต่ ผมยังรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของความวินเทจนะ เพราะมันเป็นเป็นมันเป็นเก่าๆแบบเนี้ย เหลืองๆเก่าๆแตกๆอย่างเงี้ย อืม เนี่ยมันก็มันก็เป็นเสน่ห์อีกคนละอย่างกันครับ แต่ว่าคออะไรก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ดีมากๆเลย อืม แล้วก็ เอ่อรูปแบบหัวมันเนี่ยผมผมชอบมากๆ อืม ครับคอก็เป็นแบบไอ้นี่แล้วนะไดมอนด์ละ น้ำหนักดีมากนะครับ อืม อืม เสียงมันก็จะเริ่มทึบๆแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังโอเค จับดีมากนะครับ เล่นดีมาก เล่นดีมาก โอเค ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ ผมก็อยากลองไว้เป็น ความทรงจำนะ อีกตัวหนึ่งมัน โอเค เดี๋ยวยังไงใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดด้านในเอ่อตามลิงก์ที่ผมให้ไว้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้